คนบ้านนี้บังอาจจริงๆ กล้าที่จะเอาโลงศพของคุณปู่ขึ้นมา หาว่าพวกเขาฟังคำพูดของหมอผี ว่าหากวางโลงศพแนวตั้งจะร่ำรวย ผ่านมา ยี่สิบ ปี การเงินของบ้านลดน้อยถอยลง จึงได้เชิญอาถังมาสวด ดีคือเรื่องปกติ แต่ว่าที่นี่กลับเป็นสุสานที่ไม่ธรรมดา คุณปู่ได้รับพลังงานจากวิญญาณเป็นเวลานาน ทั้งร่างกายจึงไม่เน่าเปื่อย ตอนนี้ถูกขุดขึ้นมา ทำให้อีกาแถวนั้นก็กลัวจนบินหนี อาถังเห็นว่าไม่ปกติ จึงสั่งให้เผาคุณปู่ แต่หลานชายไม่ยอม บอกว่าก่อนตายคุณปู่กลัวไฟที่สุด ในที่สุดอาถังก็ยอม บอกว่าให้เอาเข้าโรงเหมือนเดิมแล้วเปลี่ยนท่านอน ก่อนจะไป เขายังเอาธูปออกมาจุดข้างๆ แน่นอนว่าเมื่อจุดไฟก็มีเรื่องทันที คิดไม่ถึงว่าธูปสามดอกจะกลายเป็นสองดอกสั้นหนึ่งดอกยาว ผู้คนกลัวที่สุดคือสิ่งนี้ ธูปสองดอกสั้นหนึ่งดอกยาว กี่ครั้งก็เป็นแบบนี้ เขาเดาได้ว่า เปิดโลงศพดู เปิดโลงศพดู เห็นผิวหนังของคุณปู่แห้งเหี่ยว แล้วยังมีเล็บ อาถังรีบทำพิธี ใช้เลือดไก่มาทำเป็นน้ำ เทเข้าไปในกล่อง แล้วสั่งลูกน้อง ต้องทาให้ทั่วโลง แต่ลูกน้องใช้งานไม่ได้ ทาข้างบนแต่ลืมข้างล่าง เป็นไปอย่างที่คิด ตกดึกโลงก็เอาไม่อยู่ สิ่งที่อยู่ข้างใน วันต่อมาก็เกิดเรื่อง เฒ่าแก่ตายอย่างอนาถ อาถังรู้เรื่อง จึงรีบมาดู เพื่อเอาเส้นผมของเขา ตำรวจกำลังวิเคราะห์หลักฐานการตายของเฒ่าแก่ อาถังคิดว่า เฒ่าแก่ถูกผีดิบใช้เล็บฆ่าจนตาย แล้วย้อนกลับตัวเอง ทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ต้องสงสัย ถูกตำรวจพาไปที่สถานี คิดไม่ถึงว่าเขาพยายามหนีก็ไม่ได้ ทำได้แค่ยอมจำนน มองดูลูกน้อง รีบช่วยฉัน เอาหัวกลับเข้าไป มีสมองแต่คิดไม่ได้หรือไง ได้
师傅，不管我做什么，你都不要。
อาจารย์ต่อให้ผมจะทำอะไรอย่าโกรธนะครับ อย่าโกรธเร็วๆเข้า จะทำอะไร ถอดกางเกงทำไม นั่นไงเข้าไปได้แล้ว อาจารย์ลูกศิษย์เล่นลิ้นกัน เฒ่าแก่ที่อยู่ข้างๆก็ลุกขึ้นมา อาถังรีบใช้เลือดไก่และน้ำหมึกวาดไปที่หนังสือพิมพ์ แต่เฒ่าแก่ก็หายไปแล้ว ลูกศิษย์ใช้ความกล้ารีบแอบตามไป ไม่นานก็ถูกจับได้ เฒ่าแก่เป็นผีดิบตัวที่สอง ควบคุมไม่ได้กำลังเกินมนุษย์ โชคดีที่ลูกศิษย์ก็มีฝีมือ จึงสามารถหนีพ้นการจับกุมของเขา แต่ตอนนี้ข้างนอกก็มีเสียง เป็นตำรวจที่พาคนเข้ามา เขาเหมือนจะโง่แต่ก็พอรู้ สงสัยว่าเฒ่าแก่ลุกขึ้นได้ยังไง แล้วอุ้มกลับไป เจอลูกศิษย์อยู่ข้างๆ เจอลูกศิษย์อยู่ข้างๆ จึงคิดวิธีบอกให้ลูกน้องปิดประตู ใครเรียกก็ห้ามเปิด พ่อครับดูนี่นะ นี่อย่าดึงผ้ายันออก แต่เขาไม่สนใจ แล้วยังคิดจะวิ่งไปหาลูกศิษย์จนลืมสนใจว่า พ่อของเขาได้ลุกนั่ง คิดจะหนีไปไหน ระวังข้างหลัง
后面，我后面是我表姨夫啊。
เมื่อเขาหันกลับมาถึงกับตกตะลึง เผลอนั่งที่เก้าอี้ลงโทษ กระเด็นออกข้างนอก
魂都丢了七魄，一屁股坐在老虎凳上，弹射了出去。
เห็นตำรวจกระเด็นออกไป ลูกศิษย์จึงรีบใช้ทั้งไม้มาคุมเฒ่าแก่ ตำรวจกลัวจนฉี่ราด รีบวิ่งไปที่ประตูเรียกคน แต่ลูกน้องเห็นว่าข้างในมีผีดิบจึงรีบวิ่งหนี และตอนนี้ลูกศิษย์ก็ได้พาพ่อของเขามาทางนี้ ปล่อยให้พ่อลูกสวมกอดกัน ตำรวจกลัวจนพูดอะไรไม่ออก รีบโยนกุญแจให้อาถัง ลูกศิษย์ก็ไม่ทันได้ช่วยอาจารย์ แล้วรีบวิ่งไป ใช้ผ้ายันติดไปที่หน้าของเฒ่าแก่ ในที่สุดตำรวจก็หายใจทั่วท้อง เห็นว่าเฒ่าแก่ยังคงตามมา ในสถานการณ์แบบนี้ทั้งสามทำได้เพียงกลั้นหายใจ เฒ่าแก่ที่ไม่สามารถรับรู้กลิ่น แต่อาทั้งแก่แล้วปอดไม่ดี ทนได้ไม่นานก็ถอนหายใจ เห็นว่าคนหนุ่มทั้งสองอย่างทนได้
极限。
อาจารย์ผมจะช่วยเอง นอกจากถอดกางเกงอะไรก็ได้ ก็ได้ผมมีหลายวิธี ไอ้บ้านี่ ในที่สุดแอร์ทั้งก้อนหนีออกมาได้ เขาร่วมมือกับลูกศิษย์ใช้น้ำหมึกควบคุมเท่าแก่ ตอนนี้อีกฝั่ง